สวัสดีครับ รถเข้าใหม่ ซี บี หกห้าศูนย์ F สองพันสิบเจ็ด นะครับ ใส่ naked โคตรหล่อนะครับ อ่ะ มาดูของแต่ง ชิวหน้าแต่งไฟเลี้ยวหน้าแต่งบังโคลนหน้าคาร์บอน กาดมอดน้ำครบนะครับ มือคลัตช์มือเบรกแต่งนะครับ สวยๆ ฝาปั๊มบน ตรงรุ่น ซี บี หกห้าศูนย์ F นะครับ แฮนด์แต่ง จี ที อาร์ Evolution นะครับ ประกับโดมิโนแท้นะครับ ปลอกแฮนด์แต่งกระจกไปแฮนด์ Racing Power อ่าครอบถัง จี ที อาร์ นะครับ คาร์บอน คาร์บอน สวยๆ นะครับ กันล้มกลาง ฟาเกียร์นะครับ สวยๆ เลย อุดเฟรมมีให้ด้วย ท่อเป็นไดโวไทเทเนียมแท้ สองจุดห้า นิ้วนะครับ อลูมิเนียม หล่อๆ คาร์บอน Spoon ยกล้อหลัง เค ทู นะครับ เบาะแต่งสวยๆ นะครับ ท้ายเดิมนะครับ กันดีด เค ทู นะครับ อ่ะ มาดูด้านซ้ายนะครับ โซ่แต่งน่าจะเป็นของ อาร์ เค นะครับ สวยๆเลย ดูสภาพรถ ชุดสีสมบูรณ์นะครับ ใครตามหา ซี บี หกห้าศูนย์ สีเทา คันนี้ตอบโจทย์นะครับ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน โลเท่านั้นนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ โคตรหล่อ อย่างรอเลย ซี บี หกห้าศูนย์ F ท่อไดโวนะครับ สวยๆ โอเคสวัสดีครับ